สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ ยายไม่ได้มาสองวันแล้ว วันนี้ยายไปตลาดมา พรุ่งนี้วันพระ ก็เลยไปวันพุธ ไปตลาดวันพุธ ปกติจะไปวันศุกร์ คือว่าถ้าสมมุติว่าพรุ่งนี้วันพระปุ๊บ วันนี้พวกยายก็จะไปตลาดกัน ก็ได้ฝรั่งมา หนึ่งกิโลครึ่ง นี่องุ่น จะมาไหว้ศาลพระภูมิ แล้วก็ได้ปลาเค็ม ปลาเค็ม ปลาแข้งไก่ สองตัว แล้วก็ ดอก กระหล่ำดอก แล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นใหญ่ ยายอยากกินผัดซีอิ๊ว แล้วก็อันนี้ไก่ ไก่แซ่บ ซื้อมากินเล่น แล้วก็อันนี้ขาหมูกับ กับกระเพาะหมู ยายจะเอามาต้มแซ่บ นี่ กระเพาะหมูสองลูกกับขาหมูชิ้นหนึ่ง ยายจะเอามาต้มแซ่บ ซื้อใส่ตู้เย็นไว้ แล้วก็นี่อะไรนี่ขนมของ ของน้องสาว ขนมอะไรอ่ะเขาเรียกไข่หงส์ แล้วก็ดอกหอม แล้วก็กุ้งครึ่งกิโล ของน้องสาวยายก็ซื้อผักซื้ออะไรมาเยอะ ยายไม่ได้เอามารีวิว แค่นี้พอ ปลาเค็ม ไปกันสองคนก็เต็มกระมังเลย ก็ไม่มีอะไร เนี่ยได้แค่นี้แหละไปตลาด หนึ่งอาทิตย์ออกหนึ่งครั้ง ถ้าไม่พอก็เดี๋ยวเราก็สั่งรถกับข้าว กลางวันจะมีรถกับข้าววิ่งเข้ามา ในนี้ ก็สั่งเขาบ้างนิดๆหน่อยๆ ขาดเหลืออะไรเราก็สั่งเขา ซื้อเขาเอาขาดสิ่งที่ขาด โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมารีวิวให้ดู ของน้อยมากเลยอะ <laughs> แต่ก็ไม่น้อยนะ เต็มเกือบเต็มกระมังอยู่เนี่ย ก็เกือบพันหนึ่งอะหมดตรงนี้ มีแต่ของแพงๆ เดี๋ยวนี้ของอะไรก็แพง อืม โอเค ไม่มีอะไรมากนะคะ ยายมารีวิวให้ดูเฉยๆว่ายายไปซื้ออะไรมาบ้าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งยายไม่ได้ทำคลิปมาสองวันแล้ว ก็เดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี จะลืม <laughs> มาหาสักหน่อยหนึ่ง โอเค ขอบคุณมากนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ